ค่ะ ทักษะการฟังนะคะก่อนที่จะลงไปที่ทักษะการฟัง อาจารย์อยากจะให้ท่าน เห็น ภาพ สิ่งที่มีอิทธิพล ที่ทำให้เราสามารถฟัง หรือได้ยินหรือเห็นความเป็นตัวตนของหรือความต้องการของลูกค้า นะคะ ได้ยินกับฟัง เหมือนกันไหมคะ เราอาจจะได้ยินเสียงคนพูดนู่นนี่นั่นถูกไหมคะแต่การฟังนะคะการฟังเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจนะคะสิ่งที่เป็น ความต้องการของเขาสิ่งที่เป็นคุณค่าของเขาสิ่งที่เป็นความเชื่อของเขาสิ่งที่เป็น ความคิดนะคะความรู้นะคะหรือว่า มุมมองอะไรต่างๆของเขานะคะ อะไรล่ะที่มากำหนด ความสามารถในการฟังนะคะอาจารย์ก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนกับสไลด์นี้ตรงนี้นิดนึงนะคะ บทบาทของการที่เรา กำลังสนทนากับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ในขณะที่เราให้บริการเนาะเราให้บริการสมมุติว่าเราให้บริการลูกค้ากับให้บริการหัวหน้า ให้บริการลูก เหมือนกันไหมคะ บทบาทที่ใส่ในเรื่องเดียวกันนะคะเราอาจจะช่วยลูกค้า ที่จะ ได้รับให้ได้รับบริการ นะคะกับการที่เราให้บริการในเรื่องเดียวกันคือให้ข้อมูลสมมติว่าเราให้บริการให้ข้อมูลกับลูกค้าให้บริการข้อมูลกับหัวหน้าเหมือนกันไหมคะ อาจจะไม่เหมือนกัน เวลาที่ลูกค้าให้ข้อมูลป้อนกลับเรามาเนี่ยเราฟังหัวหน้า นะคะกับเราฟังลูกค้าต่างกันไหมคะ โอเคก็จะทำให้ท่านเห็นภาพตรงนี้จุดประสงค์ในการฟังของเหตุการณ์นั้นในครั้งนั้นนะคะเจตนาที่เราต้องการจะฟังเขานะคะ ถ้าเราไม่ได้กำหนดเจตนาที่เป็นเชิงบวกเอาไว้เนี่ยเราก็จะฟังตามธรรมชาติของเราเราได้ยินคำแบบนี้เนี่ยมันเป็นเชิงลบแน่ๆเราก็จะแปลเป็นเชิงลบ ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดเรากำหนดเจตนาของเราเอาไว้จุดประสงค์ในการฟังว่าเราต้องการช่วยเหลือเขาหูบ่นมาเยอะแยะมากมายเนี่ยจริงๆเขาเดือดร้อนนะเขาอยากให้เราช่วย นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเจตนาของเราเราไม่อยากเจอคนแบบนี้นะคะสิ่งที่เราจะกระทำออกไปจะเป็นยังไงคะ แน่นอนมันก็จะทำให้เราไม่สามารถยกระดับ การบริการของเราได้นะคะโอเคกรอบความคิดที่ใช้ในการฟังนะตอนนั้นเราสร้างมุมมองของเราเป็นอย่างไรคะ ความสามารถในการรับรู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สีหน้าท่าทางของลูกค้าคำพูดนะคะ เรารับรู้ ได้มากน้อยแค่ไหน นะคะสภาวะอารมณ์ของเราและของเขาในตอนนั้นนะคะเราหยิบ EQ ขึ้นมาใช้ทันไหม ลูกค้าแรงมาลูกค้าใช้สมองส่วนอารมณ์อยู่ต่อสู้อยู่ เราหยิบ EQ ของเราขึ้นมาทันไหม แต่ถ้าเราเหนื่อยๆมาแล้วถูกไหมคะมาเจอลูกค้าแบบนี้อีกโอ้เราก็ หูก็ดับแล้วถูกไหมคะหูเราก็จะดับละนะคะ หรือการให้ความหมายในเรื่องที่ได้ยิน นะคะลูกค้าบ่นมาเยอะแยะเลยเราให้เป็นความหมายนะคะ meaning กับมัน เป็นเรื่องของเชิงลบนะคะก็แน่นอนมันก็จะทำให้เรา ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าแบบ เป็นเชิงลบเหมือนกันนะคะเพราะว่าตรงนี้เราได้ยินนะแล้วเราก็ นำสิ่งที่เราได้ยินไปแสดงนะคะแต่ถ้าเกิดเราตระหนักรู้ด้วยตัวเราเองว่าโอเคมีอิทธิพลอะไรที่มากำหนดการฟังของเราในครั้งนั้นและเราตระหนักมันขึ้นมาได้นะคะเราก็จะ รับฟังนะคะและปฏิสัมพันธ์กับเขาก็คือการให้ข้อมูลป้อนกลับกับเขาเป็นเชิงบวกได้นะคะ การรับฟังและการให้ข้อมูลป้อนกลับเป็นเชิงบวกนะคะ เขาบอกว่า เราก็คงจะต้องค้นหาข้อดีของเขาเป็นสำคัญนะคะ ตั้งเจตนาที่ดีนะคะหรือ objective ในครั้งนั้นเนี่ยและให้ข้อมูลป้อนกลับกับเขาอันไหนที่เรา ยังจะต้องไป find out เช่นในเรื่องของนโยบายนะคะเขาโวยมาก็อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้อันนี้เรา ตั้งใจที่จะให้ service เขาและให้ข้อมูลป้อนกลับกับเขาว่าอาจจะเป็นไปได้ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะถ้ามีข้อมูลมาแบบนี้คุณลูกค้าช่วยเหลือแบบนี้ได้ไหม ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถ ให้ข้อมูลป้อนกลับที่ดีและลูกค้าก็อาจจะให้ข้อมูลป้อนกลับที่ดีกับเราได้นะคะว่าความต้องการของเขาจริงๆคืออะไรนะรับฟังด้วยใจเป็นกลางและเปิดกว้างนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วถ้าท่านมี EQ นะคะสามารถดึง EQ ของตัวเองขึ้นมาใช้ได้นะคะการรับฟังของท่านก็จะสามารถฟังได้หลายมุมนะคะฟังที่บทบาทฟังที่คุณค่าฟังที่ข้อดีนะคะฟังที่ปัญหาของเขาฟังในสิ่งที่เขาเดือดร้อนนะคะแล้วเราก็ เอมพัตไทเขาหมายถึงว่าเข้าอกเข้าใจเขานะคะเข้าอกเข้าใจเขาได้นะ หลีกเลี่ยงการสรุปและพิพากษาด้วยมาตรฐานของเรานะคะ เราอาจจะมีมาตรฐานในการให้บริการเนาะ แต่เมื่อเราจะให้บริการลูกค้าแล้วหากเราต้องการยกระดับนะคะมาตรฐานนี้เราสามารถที่จะ ปรับนะคะคำว่าปรับเนี่ย ไม่ได้บอกว่าต้องไปปรับมาตรฐานลงนะคะแต่เราเข้าใจว่าโอเคเดี๋ยวการจะทำมาตรฐานนี้เนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้ตามมาตรฐานนี้และสื่อสารกับลูกค้าไปบนข้อจำกัดนะคะของเราหรือความต้องการของลูกค้านะคะ ยึดมั่นกับบทบาทของตัวเองอยู่ตลอดเราเป็นผู้ให้บริการนะเราไม่ใช่เป็นนายกนายขนายคอนะคะลูกค้า คุยกับเราเพราะเราอยู่ในบทบาทนี้ลูกค้าบ่นนะคะลูกค้าไม่ได้บ่นเรานะคะลูกค้า ผิดหวังนะคะ กับบริการที่เรานะคะเป็นผู้ส่งมอบให้เขาในเวลานั้นเท่านั้น นะคะ เขาไม่ได้ต้องการที่จะ เบลมเราตำหนิเราแต่เขาเพียงแค่ผิดหวังเพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะผู้ให้บริการนะคะ เราจะทำอย่างไรเพื่อจะทำให้การรับฟังของเราตรงนี้สามารถนำข้อมูลกลับไปเพื่อหา ข้อที่จะกลับมาบริการเขาได้นะคะโอเคมุ่งเน้นความสัมพันธ์ที่ดีหลังจากการ feedback เสร็จนะคะเราอาจจะให้ข้อมูล กับเขาย้อนกลับไปว่าสิ่งที่เขาร้องขอมานะคะ อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้นะคะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนู่นนี่นั่นนะคะเราก็อธิบายเขานะคะเป็นการพูด ที่เรารู้สึกใส่ความรู้สึกเกี่ยวกับความใส่ใจ นะคะความเห็นอกเห็นใจนะคะความเข้าอกเข้าใจในความต้องการในความคุณค่าของเขานะคะโอเคตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะ ใช้เรื่องของการฟังนะคะเพื่อให้เราสามารถ ไปนำเสนอนะคะกลับไปนำเสนอเรากลับมาทำการบ้านละรับฟังเขารับเข้าใจความต้องการของเขานะคะเรากลับมาทำการบ้าน และกลับไปนำเสนอนะคะหรือต้องการที่จะนำเสนอตั้งแต่ช่วงแรกเพื่อให้เขาเข้าใจก็ได้นะคะ การนำเสนอที่ดีเป็นยังไงคะนำเสนอที่ดีนะคะก็ถ้าเราเข้าใจ จุดประสงค์ของการนำเสนอ นะคะในแต่ละเรื่องนะคะที่เราต้องการที่จะให้บริการ เช่นถ้าเราต้องการจะให้ความรู้นะคะให้ความรู้เพื่อให้ผู้รับบริการเกิดความเข้าใจนะคะในประเด็นที่เราต้องการจะบริการก็คือเราให้ความรู้กับเขานะคะว่าบริการเราทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็เมื่อซื้อบริการแล้วลูกค้าจะได้อะไรนะคะมีขั้นตอนการบริการยังไงนะคะอาจจะเล่าเพื่อทำให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เขาจะได้ในฐานะผู้รับบริการนะคะต้องการจูงใจให้เกิดความประทับใจในเรื่องที่นำเสนอนะคะ ก็เราอาจจะใช้เทคนิคการนำเสนอแบบสร้างอินโฟกราฟิกสวยๆนะคะทำให้เขาเห็นภาพนะคะเรื่องที่เรานำเสนอแทนที่จะอธิบายเป็นความรู้นะคะอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะมีอินโฟกราฟิกนะคะแล้วก็สร้างการวิเคราะห์ชุดวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆนานาตรงนี้นะคะเป็นสีสันออกแบบเพื่อทำให้เขาประทับใจกับสิ่งบริการที่เราต้องการเพื่อจะสื่อสารกับเขานะคะ หรือถ้าจุดประสงค์ของเราในการนำเสนอหรือการให้ feedback ต้องการให้เขา คล้อยตามสิ่งที่เรานำเสนอคล้อยตามความคิดของเรานะคะเราก็อาจจะใช้การจิตวิทยาเชิงบวกก็ได้โอเคถ้าพี่ช่วยผมอย่างนี้นะครับพี่อาจจะ ผมอาจจะให้ตรงนี้พี่โอเคไหมครับ นะคะ อ๋อพี่ถ้าพี่ ใช้บริการตรงนี้นะคะพี่ผมมีบริการตรงนี้เสริมให้นะคะเป็น compensation นะคะหรือว่าให้เป็น extra service กับพี่นะคะอันนี้ก็อาจจะไปจูงใจ ให้เขาคอยตามแนวความคิดของเรานะคะ ทำให้เกิดการเรียนรู้นะคะในเรื่องที่นำเสนอนะคะเช่นอาจจะเล่าเรื่องของลูกค้ารายที่เคยเจอประสบการณ์คล้ายๆกับลูกค้ารายนี้นะคะ เรา มีวิธีแก้ปัญหายังไงนะคะ ใช้การเล่าเรื่องแล้วก็อยากจะให้เขาช่วยเหลือเรื่องอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเคยมีเคสประมาณแบบนี้ละนะคะเราอาจจะ ลูกค้าก็อาจจะช่วยเราในเรื่องนี้ให้ข้อมูลเราในเรื่องนี้นะคะ ลดหย่อนหรือว่าผ่อนคลายประเด็นปมประเด็นสำคัญที่ทำให้เกิดเป็นข้อปัญหาตรงนี้ที่ทำให้การบริการของเราอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะคะ การทำให้เกิดการตระหนักรู้นะคะด้วยการ ใช้คำถามชวนคิดนะคะโอเค การกระตุ้นจูงใจให้เกิดการนำไปปฏิบัติถ้าเราต้องการให้ลูกค้า take action อะไรบางอย่างเราอาจจะต้องใช้หลักจิตวิทยาเชิงบวก เพิ่มขึ้นนะคะในเรื่องอื่นๆนะคะ หรือใช้คำถามชวนคิดพี่ครับถ้าเกิด พี่ได้ทำตรงนี้แล้วพี่คิดว่านอกจากตรงนี้พี่ยังได้ประโยชน์อะไรนะคะก็อาจจะใช้คำถาม ชวนคิดนะคะกับเขานะคะ การนำเสนอที่ดีเนี่ยถ้าเราใช้เทคนิคที่สอดคล้องกับจุดประสงค์เนี่ยมันก็จะทำให้สร้างผลลัพธ์หรือว่าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับลูกค้านะคะโอเคถ้าเรานำเสนอที่ดีแล้วนะคะสื่อสารสร้างสัมพันธ์ที่ดีแล้วนะคะลูกค้าก็ยังมีข้อโต้แย้ง นะคะ เราอาจจะใช้เทคนิคนะคะหรือทักษะการเจรจาต่อรองนะคะเพื่อบริหารข้อขัดแย้งตรงนั้น นะคะเขาบอกว่าการเจรจาต่อรองเนี่ยถ้า ฟังดีๆเนี่ยเราจะหลายๆคนคงไม่ค่อยชอบการเจรจาต่อรอง สักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าการเจรจาต่อรองมันอาจจะฟังดูเหมือนกับเป็นเรื่องของ การ ไม่ค่อยซื่อสัตย์นะคะแต่เขาบอกว่าถ้าเราจะสนุกกับการเจรจาต่อรองเนี่ยเราต้องให้นิยามความหมายที่เป็นเชิงบวกกับเรื่องของการเจรจาต่อรองนะคะอาจารย์ขออนุญาตให้ความหมายกับการเจรจาต่อรองว่า เป็นกระบวนการนะคะเป็นกระบวนการสร้างสมดุลนะคะ ของข้อจำกัดนะคะ ของคู่เจรจาผ่านการสนทนานะคะแน่นอนลูกค้าอาจจะซื้อของเราไปอาจจะใช้ของเพิ่งซื้อของเราไปแล้วของมีปัญหานะคะอาจจะอยากเปลี่ยนแต่ว่านโยบาย บริษัทบอกว่าถ้าเกิน7วันอาจจะไม่ให้เปลี่ยนนะคะตรงนี้ หรือไม่ได้จะต้องโดนปรับหรือว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของข้อโต้แย้งในเรื่องของนโยบายที่ขัดกันทำอย่างไรนะคะเราในฐานะผู้ให้บริการที่จะสร้างสมดุลตรงนี้เพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจนะคะและบริษัทก็ไม่ได้เสียประโยชน์นะคะหรือว่าองค์กรก็ไม่ได้เสียประโยชน์จากตรงนี้นะคะ ก็จะมีกระบวนการนะคะเขาบอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่า จุดที่เราสามารถเจรจาต่อรองตรงนี้ได้คืออะไร นะคะเกิดข้อโต้แย้งกันในเรื่องอะไรนะคะ โซนของการเจรจาเนี่ยจะอยู่ระหว่าง point นะคะตัว P 2 จุดเห็นไหมคะ point เนี่ยจะเป็นจุดเราเรียกว่าเป็นจุดตัดใจนะคะเป็นจุดที่เราถ้าลูกค้าขอเกินจากนี้เราให้ไม่ได้ นะคะและลูกค้า สามารถรับได้แค่ไหนอันนี้เราก็ต้องประเมินนะคะโดยการใช้ เทคนิคการนำเสนอก็ได้ การรับฟังอย่างตั้งใจตรงนั้นมาเสริมก็ได้นะคะสื่อสารสร้างสัมพันธ์นะคะตรงนั้นเราก็อาจจะใช้เทคนิคตรงนั้นเพื่อให้เราเข้าใจว่าจุด A ของลูกค้าคือตรงไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าโซนของการเจรจาต่อรองก็จะอยู่ประมาณนี้เราพอรับได้ไหมถ้าเราพอรับได้นะคะเราคงไม่ได้ไปต้องการที่จะเอาชนะลูกค้าเนาะหลายๆที่อาจจะบอกว่าเวลาเจรจาต่อรองต้องวินวินนะคะบางทีมันไม่วินหรอก มันคือว่า เราพอใจแค่ประมาณไหน นะไม่มีใครได้ชนะหมดนะคะ นั้นเราประเมินสถานการณ์แล้วนะ เวลานั้นนะคะโซนของการเจรจาต่อรองคือประมาณตรงไหนคือช่วงไหนนะคะนั้นเราสามารถให้คุณค่านะคะคือตัว V ช่วงนี้เรามีคุณค่าอะไรที่เราสามารถให้ลูกค้าได้โดยที่เราก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะคะเราก็ให้ไป นะคะ และลูกค้าอยากได้อะไรนะคะที่เรา อาจจะ ลูกค้าอาจจะอยากต้องการในสิ่งที่เราก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าให้แล้ว มันจะเป็นผลยังไงเราก็ต้องให้ลูกค้าเป็นคนนำเสนอนะคะ นำเสนอมาเยอะๆนะคะนำเสนอมาให้เขา บอกความต้องการของเขานะคะในช่วงของการเจรจาตรงนั้นมาให้มากพอที่เราจะสร้างทางเลือกนะคะสร้างทางเลือกที่มีคุณค่าให้กับลูกค้าพิจารณา นะคะ เพราะว่าบางของบางอย่างที่เราให้ไปลูกค้าไม่ต้องการ นะคะ อาจจะมีมูลค่ามาก เราในฐานะผู้ให้บริการเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากสำหรับเราแต่ลูกค้าอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องการอะไรนะให้เขาพูดออกมาให้เยอะที่สุดนะคะแล้วเราก็เอามาประเมินว่าเราสามารถ เลือกสิ่งไหนที่เราพอจะตอบสนองเขาได้บ้างนะคะ สร้างความไว้วางใจให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นนะคะ เราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราจะเสนอตรงนั้นเนี่ยเพื่อให้เขานะคะเราสามารถทำได้นะคะไม่ใช่รับปาก ไปอย่างนั้นนะคะเพื่อให้มันจบสถานการณ์ไปอันนี้เราเรียกว่าเราใช้สมองส่วนอารมณ์แบบไหนคะ ถอยหนีถูกไหมคะถอยหนีทำให้เรื่องมันจบไปนะคะแค่รับปากให้เรื่องมันจบไปเรื่องมันจะไม่จบโอเคนะคะ การทำให้ลูกค้าคลายความกังวลกับผลลัพธ์นะคะบอกสถานะเขานิดนึงว่า เดี๋ยวเราไป work ให้นะคะเราไป work ให้ แล้วเราจะแจ้งเขากลับเมื่อไหร่จะแจ้งยังไงนะคะ โอเคตรงนี้ก็ทำให้เรา สามารถพูดคุยกับเขาได้อย่างเขาเรียกว่ามีความเชื่อมโยงกันนะคะสามารถ connect กันได้ค่ะสามารถ connect กันได้นะคะโอเคทักษะทั้งหลายนะคะที่อาจารย์ มาแลกเปลี่ยนตรงนี้นะคะอาจารย์ก็อยากให้ท่านลองสรุปนิดนึงนะคะว่าท่านอยากจะพัฒนาทักษะบริการในเรื่องอะไร นะคะ อยากจะพัฒนาทักษะไหน นะคะท่านอยากจะพัฒนาทักษะไหนเนี่ยก่อนอื่นเลยอยากให้ท่าน สมมุติเหตุการณ์ก่อนที่ท่านอยากจะเอาทักษะต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ บริหารจัดการอารมณ์ตัวเองนะคะการสื่อสารนะคะ การนำเสนอการรับฟังนะคะการให้ข้อมูลป้อนกลับนะคะการ เจรจาต่อรองนะคะ บอกกับตัวเองนิดนึงว่าเหตุการณ์นี้นะคะ เรามีจุดมุ่งหมายในการให้บริการอะไรนะเพื่อที่ว่าสมองเราจะได้โฟกัสนะคะแล้วก็ใช้ภาษาที่สอดคล้องกับทักษะนั้นๆนะคะเราก็จะสามารถพัฒนาทักษะอันนั้นได้ บอกกับตัวเองนิดนึงนะคะว่าทักษะไหนที่เราจะนำมาใช้นะคะอาจจะใช้ทักษะหลายๆทักษะปนกันก็ได้นะคะ พอสรุปตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราลองเขียนว่าเราเจอเหตุการณ์นี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะใช้ทักษะนี้เราจะใช้ ขั้นตอนนี้เราจะเข้าไปดำเนินการแบบนี้นะคะเราจะเตรียมการเจรจาต่อรองประมาณนี้นะคะโอเคท่านก็เขียนเป็นเวิร์กช็อปของท่านนะคะแล้วก็ถ้าท่านมีเพื่อนนะคะลองให้เพื่อนเนี่ยเป็นลูกค้ารายนั้นนะแล้วท่านก็ลองเอาทักษะเนี้ยไป ลองฝึกกับเพื่อนดูนะคะคาดหวังผลลัพธ์อะไรนะคะขอให้ท่านเขียนเป็นเวิร์กช็อปของท่านเองนิดนึงนะคะโอเคอาจารย์จะให้เวลาท่านเขียนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเนื้อหาต่อไปค่ะ